มินนี่เมเม่
คะ
หนูทำอะไรอยู่คะ
น้องฟิวกินไอติมผัดอยู่ค่ะ
หรอ แล้วหนูเลือกเมนูอะไรลูก
นี่ช็อกโกแลตมอนสเตอร์นะคะ พอสั่งเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำของร้านเลยนะคะ
นี่มาดูของมินนี่
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
ช็อกโกแลตค่ะลูก
เป็นน้
เป็นนมช็อกโกแลต
นมช็อกโกแลต
ซื้อแฟรนไชส์ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ด้วยเหรอ
เป็นเจ้าของ
อ๋อเหรอ
ใช่ อันนี้คือสาขาหนูเอง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเห็นตามพวกตลาดใหญ่ๆต่างๆเช่นตลาดพวกตลาดรถไฟรัชดาศรีนครินทร์อะไรเงี้ยอันนี้คือของลูกค้าซื้อไป
อยากรู้มันจะเย็นอ่ะ อยากรู้ว่ามันจะเย็นไหม
อ๋อ
อันนั้นคืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือแอลมอนด์ค่ะลูก
มัน
แอลมอนด์แบบฝานแล้ว
ไอ้ไม่มันตายไปแล้วอะ
เห็นเหมือน หลายปีแล้วอ่ะที่ว่าเคยมีอยู่ตรงฝั่งนู้นอ่ะตลาดเนี้ย
ใช่ค่ะที่นี่
อ๋อ
คือแฟนค่ะแฟนเป็นคนเริ่ม
อันนั้นคือตอนเพิ่งเริ่มเลยใช่ป่ะ
ใช่เพิ่งเริ่มเลยเมื่อประมาณน่าจะ7-8 ปีที่แล้วได้แล้ว
เออหลายปีอยู่เหมือนกันอ่ะ
หิวน้ำนิวเทลล่าหิวน้
แฟนค่ะแฟน เขาเป็นคนเริ่มทำนี่แหละอันนี้นูเทลล่า
นี่ช็อกโกแลตนูเทลล่าที่มินนี่ชอบใช่ไหม
แฟนเขาเป็นคนเริ่มค่ะแล้วทีนี้เขาก็ไปขยายแฟรนไชส์
คลั่งเลย อ๋อ
ำแล้วก็เลยมาทำ
แล้วทีนี้พอแฟรนไชส์มันติดแล้วตอนนี้มี60กว่าสาขาทั่วประเทศค่ะพอมันติดแล้วก็เลยกลับมาขายแถวบ้านเปิดเป็นร้าน
โห
อ๋อ
เล็กๆของตัวเอง
เปิดร้านเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
นิวเทลล่าละลายไปหมดแล้ว
สับก่อน ถ้าไม่สับเดี๋ยวมันไม่เข้าเนื้อ
ให้หน่อยได้ไหมจับเองสิหนูไม่อยากจับเองหนูกลัวร้อน
อ่า มันไม่ร้อนมันเย็นลูก
มันเตาเย็นลูก
ไม่งั้นมันจะเป็นไอติมได้ไงใช่เปล่า
เป็นนมละลายไปเลย โอ้ยเจ๋ง
ไม่นี่หยิบตังค์แบงค์ร้อยให้แม่หน่อย
ชิ้นใหญ่ใหญ่ ชิ้นใหญ่ใหญ่ โอ้
หนึ่งถ้วย
เป็นเม็ดเล็กมาก
หนึ่งถ้วยช่วยกันทานสองคน
อ่า อ่าปิดกระเป๋า
แล้วตั้งก่อน
เดี๋ยวก่อนสิ
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นลูกเบบี
อันนี้เป็นรูปของการผสมผสานหลายๆ
ผสมผสาน
หนูไม่ได้กินไอติมผัดมาหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ประมาณ 3-4 ขวบเลย
เราจะเอาอะไรมาตกแต่งอีกอะ
หนูชอบที่เขาราดช็อกโกแลตด้วย
เขาจะตกแต่งอันนี้เหรอ
มีวาฟเฟิลด้วย
ไม่รู้นะว่าพี่
โอ้
ใส่ไปแล้วค่ะ
หนูชอบตรงที่เขาเอาอันนี้ไปแปะด้านบนด้วย ลูกมันใหญ่ใหญ่
เชอรี่เหรอไอน่าจะเป็นเยลลี่นะ
เยลลี่สีแดงๆเยลลี่เชอรี่
อ่ะ
เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ
มาสองคนใส่ให้สอง
เย้ แต่กินคนเดียว
<laughs>
แบ่งน้องด้วยสิ
น้องไม่กิน
โอ้ยมีโอริโอจิ๋วด้วย
กินด้วยกินด้วยกินด้วย
กินแต่โอริโอ
เรากินด้วยค่ะเรากินด้วย
พี่ไม่น่าใส่โอริโอเลย
มีโอริโอจิ๋ว โหใส่
อยากจัดโปร
ลองจับให้หนูหน่อยว่ามันเย็นจริง
ให้ 69
อ๋อ
ไม่เอา
อะไรป้อน
ก็เลยจะแนะนำลูกค้าค่ะที่ไม่เคยทานว่าถ้าไม่เคยทานเลยนะและชอบช็อกโกแลตอะให้แนะนำตัวนี้เลยเด็ดที่สุดของร้านแหละ
ของเรานะ
ช็อกโกแลตแบบเยอะมาก
ว่าช็อกโกแลตมัน
คนอื่นอีกนะคะ
ไม่ต้องเน้นนี้เราเข้ามาอันนี้เป็นเมนูเดี๋ยวให้มันเป็นช็อกโกแลตให้หนูเห็นนะ
ทำไมของเราน่ากินอ่ะ
ใช่
จริงๆอ่ะมันเป็นช็อกโกแลตมันเป็นไอติมรสช็อกโกแลตค่ะแล้วเราก็เลือกท็อปปิ้งกันเองอ่ะได้สองอย่าง
อ่าจ้ะจ้ะ
ค่ะ
เย็น หม้อเย็นมาก
เมน ยกขึ้นมายกไอติมขึ้นมา
ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกค่ะ
คุ้มไหม
ถ่ายรูปแล้วส่งมาในเพจให้ด้วยนะ
คุ้มมาก
อ่าได้ไหนอ่าถือขึ้นมาดีๆยิ้มหวานหน่อย
อันนี้บัตรสะสมนะคะ10 ปีหนึ่งเพจตามนี้เลยนะ
ค่ะ โอเค ได้เดี๋ยวส่งรูปให้